วา เมตตาบาร มีสัมปันโนเมตตาอุปปา ร มีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปาร มีสัมปันโน เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปาร มีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทะ บารมีสัมปันโนอุเบกขา อุปปา รมีสัมปันโนอุเบกขา ปรมัตถปา รมีสัมปันโน เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกปิโส ภะคะวา สะปารามีสัมปันโนทัสสะอุปปา รามีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปา รามีสัมปันโนเมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโน ติปิโส ภะคะวา ติพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ นะมามิหัง สาธุสาธุสาธุค่ะ นอบน้อมบูชาสักการะ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้ประเสริฐทรงมีเสนาสนะอันสงัดมีสังโยชน์สิ้นแล้วผู้พ้นแล้วทรงมีพระปัญญาเครื่องคิดอ่านทรงมีพระญาณเครื่องรู้ผู้ลดธงคือมานะเสียได้ปราศจากราคะ ผู้ฝึกแล้วผู้ไม่มีธรรมเครื่องเนิ่นช้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้ทรงเป็นพระฤาษีที่เจ็ดผู้ไม่ลวงโลกทรงวิชาสามเป็นสัตว์ประเสริฐทรงล้างกิเลสแล้วทรง เป็น ทรงสงบระงับแล้วทรงมีพระญาณอันรู้แจ้ง ทรงสามารถข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้ทรงเป็นพระอริยะมีพระองค์อันอบรมแล้วทรงบรรลุคุณที่ควรบรรลุทรงแสดงอรรถให้พิสดารทรงมีพระสติ ทรงเห็นแจ้งไม่ทรงยุบลงไม่ทรงฟูขึ้นไม่ทรงหวั่นไหวทรงบรรลุความเป็นผู้ชำนาญข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้เสด็จไปดีแล้วทรงมีพระฌานทรงมีฌานไม่ทรงปล่อยจิตไปตามทรงบริสุทธิ์ไม่ทรงสะดุ้งทรงปราศจากความกลัวทรงสงัดทั่วทรงบรรลุธรรมอันเลิศทรงข้ามได้เองทรง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้สงบแล้วทรงมีพระปัญญาเสมอด้วยแผ่นดินมีพระปัญญาใหญ่หลวงปราศจากโลภะทรงดำเนินปฏิปทาเหมือนพระพุทธเจ้าในปางก่อน ทรงเสด็จไปดีแล้วไม่มีบุคคลอื่น คน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้ตัดตัณหาได้ขาดทรงเป็นผู้ตื่นปราศจากควันผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาได้ผู้ควรรับการบูชาทรงได้พระนามว่ายักขะ ทรงเป็นอุดมบุคคล มีพระคุณไม่มีใครช่างได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทรงถึงยศอย่างอุดมยอดเยี่ยมสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ ค่ะคุณสุได้ถามเรื่องพระฤาษีที่7นะคะว่าคืออย่างไร คำว่าพระฤาษีที่7นั้นหมายถึงว่า พระมหาฤาษีเจ้าคือใคร คำตอบก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองเรียกว่าพระมหาฤาษีเจ้าและพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์จะไม่ไปไม่ได้อยู่สถานที่หนึ่งก็คือที่สุทธาวาสภูมิทำไมถึงไปไม่ได้เหตุผลว่าบุคคลจะไปที่นั้นได้เนี่ยต้องสำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีและนั่นคือต้องสิ้นสุดที่ความเป็นพระอนาคามีก่อนถึงจะไปสุทธาวาสภูมิได้เพราะฉะนั้นก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าจึงไม่มีสิทธิ์โดยเด็ดขาดเพราะจะต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์ณที่นี้เท่านั้นค่ะณที่นี้บนแกนโลกใบนี้และณตรงพระพุทธเมตตาตรงนั้นเท่านั้นเพราะถ้าตรงตำแหน่งอื่นแล้วโลกใบนี้จะรองรับ พุทธคุณของพระองค์ไม่ได้คือสัพพัญญุตญาณของพระองค์ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจึงควรนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวร่วมกันนะคะว่าเป็นแผ่นดินอันประเสริฐที่เราได้มาเข้าเฝ้าร่วมกันนะคะสาธุร่วมกันเลยค่ะยกมือถวายความนอบน้อมสาธุสาธุสาธุนะคะในถิ่นอันประเสริฐตรงนี้ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้ณตรงนี้แล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปที่สุทธาวาสภูมิเพื่อไป รับรู้ว่าณที่ถิ่นนั้นมีใครอยู่บ้างเป็นอย่างไร ด้วยเหตุนี้ค่ะพอไปที่นั่นปุ๊บพระอรหันต์และพระนาคามีณถิ่นนั้นก็มาเข้าเฝ้าถวายความนอบน้อมว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญณ หม่อมฉันได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ณพระพุทธเจ้าวิปัสสี หม่อมฉันได้ตรัสรู้เป็นพระอนาคามีณพระพุทธเจ้าสิกขี เวสสภู กปุสันทะโกนาคมนะกัสสปะและหม่อมฉันได้ตรัสรู้ในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมโคตพระองค์นี้พระพุทธเจ้าค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าพระฤาษีที่เจ็ดในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ที่กล่าวมานี้เองค่ะ สาธุสาธุสาธุ
คำว่า
พระมเหสีเจ้านั้นก็คือผู้แสวงหาคุณคืออะไรคุณคือศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ทั้งหลายนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะสาธยายพุทธคุณบทนี้ แล้วจะเห็นเลยว่าเวลาเราสาธยายแล้วจะซาบซึ้งมากเพราะทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งสิ่งทั้งปวงที่เราจะสาธยายกันต่อไปนี้ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ พุทธานุสติ3ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทแด่พระสุคตผู้ศาสดาผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ คือทรงแสวงหาเสาะหาค้นหา ซึ่งศีลขันธ์อันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งสมาธิขันธ์อันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหา ซึ่งปัญญาขันธ์อันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งวิมุตติขันธ์อันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งวิมุตติญาณทัศนขันธ์อันใหญ่ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทแด่พระสุคตผู้ศาสดาผู้แสวงหาคุณอันใหญ่คือทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความทำลายกองมืดอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความสลายวิปลาสอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความถอนลูกศรคือตัณหาอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหา ซึ่งความปลอดเปลื้องโพลงคือทิฏฐิอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความกำจัดธงคือมานะอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความระงับอภิสังขารอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความปิดกั้นโอคะอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความปลงภาระอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความตัดสังสารวัฏอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความดับความเดือดร้อนอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความสงบความเร่าร้อนอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งความยกขึ้นซึ่งธงคือธรรมอันใหญ่ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทแด่พระสุคตผู้ศาสดาผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ คือทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งสติปัฏฐานสี่อันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งสัมมัปปทานอันสี่อันใหญ่ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่ง ค่ะ อิทธิบาทสี่อันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งอินทรีย์ห้าอันใหญ่ ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งพละห้าอันใหญ่ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอันใหญ่ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดอันใหญ่ทรงแสวงหาเสาะหาค้นหาซึ่งอมตะนิพพานปรมัตถ์อันใหญ่ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทแด่พระสุคตผู้ศาสดาผู้อันสัตว์ทั้งหลายที่มีศักย์ใหญ่แสวงหาเสาะหาค้นหาแล้วว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหน พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ไหน พระสุคตศาสดาผู้เป็นเทวดายิ่งกว่าเทวดาประทับอยู่ที่ไหน พระนราสภาศาสดาผู้เป็นสักกะยิ่งกว่าสักกะประทับอยู่ที่ไหน สาธุสาธุสาธุค่ะ วันนี้ได้โอกาสอันประเสริฐอีกรอบหนึ่งนะคะนี้เป็นช่วงบ่ายของวันที่2นะคะช่วงบ่ายของวันที่2เดือนตุลาคม เรามาถวายความนอบน้อมหลังจากสวดพุทธคุณธรรมคุณแล้วก็ถวายความนอบน้อมแด่พระบรมศาสดาณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์มีพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาและมีผู้ร่วมกันกั้นฉัตรก็ควรค่าแก่การบูชาโดยยิ่งเพราะพระองค์นั้นมีฉัตรบังเกิดขึ้นถึง3ฉัตรฉัตรแรกก็คือฉัตรของมนุษย์อันประกอบด้วยพระเจ้าสุโธทนะยังความเป็น พระเจ้าจักรพรรดิ ปรารถนาให้พระองค์ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ นี้คือฉัตรจากมนุษย์ ส่วนฉัตรของเทวดานั้นในขณะที่พระองค์มาแทงตลอดอริยสัจณถิ่นนี้เทวดาในที่ทั้งปวงในหมื่นจักรวาลมากั้นล่มไปในหมื่นจักรวาลนั่นเองค่ะหลังจากนั้นฉัตรอันประเสริฐได้บังเกิดขึ้นแล้วณถิ่นนี้ค่ะ ค่ะฉัตรในที่นี้ก็คืออรหัตมรรคอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้แทงตลอดในอริยสัจสี่ด้วยพระองค์เองโดยไม่มีครูอาจารย์นั่นเองค่ะพวกเราขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงมากระทำกิจโดยชอบโดยยิ่งผู้ยังฉัตรของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้บังเกิดขึ้นแล้วณถิ่นนี้ค่ะ ค่ะ ร่วมกัน นะโมสามจบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราถวายเครื่องสักการะเพื่ออัญเชิญประทักษิณค่ะอันประกอบด้วยผ้าห่มรอบพระเจดีย์พุทธคยานะคะแล้วก็ผ้าไตรจีวรบาทบริขารทั้งปวงที่ได้อัญเชิญมาด้วยความเพียรด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาโดยยิ่งค่ะค่ะกล่าวนะโมตัสสะสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะค่ะ เดี๋ยวอิติปิโสสามจบแล้วองค์ใดพระสัมพุทธนะค่ะค่ะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโล ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวาคาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยู หิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสัง ลทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตา อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูยิ้มบ้างนะคะ นุตตโร ลทิสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ ที่ส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวงอันเกิดแล้วกำลังเกิดและจะเกิดอันมีมารดาบิดาครูอาจารย์ญาติทั้งสิ้นสัตว์ทั้ง31ภพภูมิที่เกิดแล้วและกำลังเกิดจงมีส่วนแห่งบุญโดยทั่วกันนะคะวันนี้เราได้อัญเชิญผ้ามาล้อมรอบพระเจดีย์พุทธคยาค่ะ เพื่อบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่โอบล้อมรอบเราด้วยพระธรรมเกื้อกูลเราโดยทั่วโดยรอบ ให้ดับอุปทานขันธ์ห้าให้ได้เพื่อเป็นเหตุแห่งความปลอดภัยพ้นเวรภัยจากอุปทานขันธ์ห้าโดยสิ้นเชิงการล้อมรอบครั้งนี้เป็นไปเพื่อให้จิตใจเชื่อมโยงกับพระธรรมอันประกอบด้วยโพธิปักขิยธรรมทั้ง37ประการที่พระองค์ทรงบรรจง ด้วยชีวิตเลือดเนื้อและอวัยวะทั้งหมดเพื่อ บูชา คุณในครั้งนี้จงเป็นปัจจัยแก่อนุปาทาปรินิพพานแก่เหล่าสัตว์ทั้งปวงและแก่ข้าพเจ้าทั้งปวงที่ได้ อัญเชิญเครื่องสักการะอันประณีตมานี้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ค่ะ ขอน้อมน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้กระทำกิจดีแล้วด้วยเสียงกล่าวได้แล้วเจ้าค่ะ มีค่ะ อิติปิโสภะคะวาอะระหะสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต ขณะนี้ ได้อัญเชิญเครื่องสักการะอันประณีตอันประกอบด้วยผ้าห่มพระเจดีย์พุทธคยาค่ะ เราต้องขวนขวายกันเป็นการใหญ่เพราะกว่าจะแสวงหาค้นหา เสาะหาเพื่อที่จะพบทางอันประเสริฐนั้นของเราที่จะทำให้ผ้านี้ได้จัดประดับตกแต่งให้สวยงามนั้นก็ต้องใช้เวลา พอสมควรเชียวค่ะ ค่ะขณะนี้หาทางเจอแล้วค่ะแต่พระองค์นั้นทรงแสวงหาทางให้กับพวกเรานั้นใช้เวลาอย่างต่ำคือเสียสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ซึ่งด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิตด้วยอวัยวะทั้งปวงรวมทั้งบริวารอันประกอบด้วยพระมเหสี พระราชบุตรและบริวารอีกเป็นจำนวนมากผู้ประณีตผู้ประเสริฐเพื่อมาร่วมกันกระทำกิจเกื้อกูลต่อ สัพพัญญุตญาณที่จะเกิดขึ้นหลังจากอรหัตมรรคได้บังเกิดขึ้นแล้วค่ะขณะนี้กำลังได้สุดทาง หนึ่ง ค่ะเราได้ภิกษุผู้ประณีตน่าเจริญใจ สาธยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกระทำกิจถวายความนอบน้อมแด่พระบรมศาสดาณโพธิมนต์แห่งนี้ค่ะ มีมน มีมอง มัว หนึ่ง ใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ่อพันพัว สุว คน ทกรรมจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสา คร โปรดหมู่ ประชากร มาลาโอ ธกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัยพร้อมเป็นจาพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็น เหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยากสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนุษน้อมศีลกา